เฮ้ย ไฟทำไมฝีมือของไอ้ตั๊กเนี่ยมันสู้ฝีมือเมียเก่าไม่ได้เลยวะ
หลังจากแต่งงานสิ่งที่น่ากลัวกว่าการนอกใจ คือการมีเพื่อนที่ไม่ดี
โหยเทนนี่มันก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะเว้ยมึงยังไม่ลืมแฟนเก่ากูอีกเหรอ โอ้ยกูนี่ไม่น่าไปเจอมึงที่ใต้ตึกเลยอะอุตส่าห์ชวนมากินข้าวเป็นมารยาทกูไม่นึกว่ามึงจะปากเสียขนาดนี้ คนอย่างมึงเนี่ยไม่สมควรมากินฝีมือเมียกูไปกลับบ้านไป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 กินฝีมือเมียเก่ากูไป
เดี๋ยวก็
เฮ้ย มึงกูกลับก่อนนะเว้ย
เฮ้ย ไปต่อเดี๋ยวพวกเรา
เฮ้ยทุกคน ผมไปต่อไม่ได้แล้วนะ พอดีแฟนทักมาให้รีบกลับบ้านอ่ะ
เฮ้ยโอโซนแฟนเข้มงวดจังวะแค่ไปร้องเกตแค่เนี้ยไม่ได้เหรอ
พูดไปจะไปเข้าใจเลยวะ วันๆแม่งทำอะไรก็ไม่รู้
มึงเป็นผู้ชายนะเว้ยให้ผู้หญิงมาห้ามนู่นห้ามนี่อ่ะแบบเนี้ยจะเอาหน้าไว้ที่ไหน
งั้นเดี๋ยวพวกเราไปกัน3 คนก็ได้นะ เอ้าที่รักมาได้ไงเนี่ย
อ๋อพอดีว่าฉันกับน้องสะใภ้เนี่ยเพิ่งออกมาจากบ้านแม่ น้องสะใภ้บอกว่าอยากจะมาหาโอโซนฉันก็เลยขอมาด้วย
พอดีเลย งั้น พี่ไม่ไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรพี่ งั้นเดี๋ยวเราค่อยไปวันหลังแล้วกัน พี่ตั๊กนี่เป็นห่วงพี่ไฟมากเลยนะ พี่ไฟเนี่ยโชคดีจริง
ๆ ไป งั้นเรากลับบ้านกัน
พี่โอโซนฉันมารับพี่
อย่ามาจับ
นี่ดูเมียเจ้าไฟเขาบ้างสินอกจากจะดูแลครอบครัวแล้วเขายังออกไปหางานทำโหตอนนี้เลื่อนตำแหน่งได้เงินเดือนเพิ่มด้วยไม่เหมือนเมียแกเลยแค่เช็ดโต๊ะแค่นี้ยังไม่สะอาดเลย
ใช่ครับแม่ ไร้ประโยชน์จริงเลย
อุ๊ยลูกสะใภ้คนโตของแม่มาแล้ว อุ้ย
สวัสดีค่ะแม่ อันนี้ของฝากของแม่นะคะ
โอ้ยขอบใจมากนะลูกอู้ตายแล้วนี่ไม่เจอกันตั้งนานทำไมดูผอมลงละลูกโอ้ยเดี๋ยววันนี้แม่ทำของกินอร่อยๆให้นะกินเยอะๆเลยนะลูกนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะแม่
นี่เห็นไหม พี่สะใภ้เขาเอาใจแม่เก่งขนาดนี้ทำให้แม่มีความสุขไม่เหมือนเธอเลย
อ่ะของฝากจากพี่จ้าน้องสะใภ้
โอ้ยพี่ตั๊ก พี่เลือกของขวัญได้ดีมากเลยอ่ะ ไม่เหมือนฉัน
พี่ตั๊ก ของแพงขนาดนี้เนี่ยไม่เหมาะกับไข่มุกหรอก พี่ไฟ ดูพี่สะใภ้สิ ทำอะไรก็ดีไปหมด แถมเอาใจแม่เก่งด้วย ใครเห็นก็ชมว่าดี ไม่เหมือนกับเมียผมเลย ใครเห็นก็น่าอับอาย
แล้วแกคิดว่า คนอื่นเขาเกลียดเมียแก หรือว่าเกลียดแกกันแน่
หมายความว่าไงพี่
ที่คนอื่นเขากล้าด่าเมียแกต่อหน้าแกเนี่ย ก็เหมือนเขากำลังดูถูกแกอยู่ไง แกไม่ปกป้องเมียแถมยังซ้ำเติมอีกอะ อยู่ในสายตาคนอื่น แกนั่นแหละ ที่น่าตลกที่สุด
ไอ้ตีเมื่อกี้มึงพูดถึงเมียมาขนาดนั้นอะไม่กลัวมีเรื่องกับมันเหรอวะ
มันกล้าซะที่ไหนล่ะ มันไม่ใช่พี่ไฟนะเว้ย มึงเคยเห็นมันปกป้องเมียมันด้วยเหรอวะ สองพี่น้องเนี่ยนิสัยต่างกันจะตาย ให้โอโซนอะนะใครๆก็พูดถึงมันแบบนั้นทั้งนั้นแหละ
ถ้าเรารักเมีย เราก็ต้องปกป้องเขาสิแล้วแกล่ะ ไปไหนก็บอกว่าเมียตัวเองไม่ดีไม่เอาไหน ที่คนอื่นเขาบอกว่าตั๊กดีอะ จริงๆแล้วตั๊กก็เหมือนกับไข่มุกนั่นแหละ แต่ที่เขาไม่กล้าด่าตั๊กอะ เพราะเขากลัวมีเรื่องกับพี่ไง แต่ถ้าแกยังไม่เข้าใจอะพรุ่งนี้แกก็ลงไปบริษัท ไปด่าแฟนเจ้านายแกดูสิ
มันจะเป็นไปได้ไงพี่ เจ้านายโหดขนาดนั้นอ่ะ ใครจะไปกล้าด่า
มาเยอะแยะเลยอ่ะเออนี่เดี๋ยวลูกนะไปที่บ้านก่อนนะแม่จะไปซื้อปลากระซี่โครงหมูมาทอดให้ลูกไงแล้วก็ผลไม้ด้วยเยอะๆเลยไปกลับไปก่อนนะ
ขอบคุณนะคะแม่
ลูกสะใภ้มาหาทั้งทียังต้องทำกับข้าวให้กินอีก ดูแต่งตัวสวยสวยดูทรงทำอะไรไม่เป็นหรอกมั้งน่ะ
นี่เธอเนี่ยเป็นแค่คนนอกจะพูดอะไรเกี่ยวกับสะใภ้ฉันน่ะระวังให้ดีเถอะถ้าลูกชายฉันคนโตได้ยินรับรองเป็นเรื่องแน่
สวัสดีครับพี่ตั๊กพี่ไฟ นี่เป็นผลไม้จากพวกเราครับ
โอ้ยนี่แค่มาเยี่ยมก็พอแล้วไม่เห็นต้องเอาของมาเยอะขนาดนี้เลย
ผมให้พี่ตั๊กคนเดียวเป็นพิเศษเลยนะครับ เป็นผักและผลไม้ที่ผมปลูกเองกับมือเลย
ทำไมพวกนายถึงดีกับพี่จังเลยอะ
ก็พี่ไฟอ่ะเป็นพี่ชายที่แสนดีของพวกเรา แล้วพี่ตั๊กอ่ะเป็นเมียพี่ไฟ ผมก็ต้องเคารพพี่ด้วยสิครับ
ผมเข้าใจแล้วพี่ไฟ ที่รักไม่ต้องแล้ว แม่ เมียผมไม่ใช่แม่บ้านนะ และต่อไปเนี่ยห้ามใช้งานเมียผมอีก และถ้าใครยังว่าเมียผมอีกแล้วก็ มีเรื่องกับผมแน่
มึงนั่นแหละ อ้าวทุกคนชนแก้วกันหน่อยเพื่อวันสุขสันต์ของครอบครัว